ห้าสิ่งนะคะที่คุณควรรู้ก่อนที่จะไปออกเดทค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เดทนั้นพลาดนะคะ หรือว่าเผลอทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไป ข้อแรกเลยก็คืออย่าตั้งหน้าตั้งตาไปสอบสวนเขาค่ะ โอ้โห เดทครั้งนี้ฉันจะต้องรู้ทุกอย่างที่มาที่ไปประวัติการเกิดเขาเป็นยังไง แฟนคนสุดท้ายเขาคือใครอายุเท่าไหร่โปรไฟล์เป็นยังไงทำอาชีพอะไรหรือแม้กระทั่งตัวเขามีประวัติการศึกษายังไงจบอะไรชาติตระกูลยังไงเงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยกวางรู้สึกว่าการทำแบบนี้นะอันนี้คือความรู้สึกในส่วนของผู้ชายด้วยนะคะเขารู้สึกเหมือนเขากำลังจะโดนสอบสวนอยู่อีเวนต์ว่าเป็นผู้หญิงอย่างกวางก็ตามถ้ากวางไปแล้วรู้สึกว่าคำถามทุกคำถามมันดูจริงจังมากเลยอ่ะมันเหมือนกับการไต่สวนสืบคดีเหมือนกับถูกว่าการอยู่ในศาลเหมือนถูกซักประวัติอะอะไรแบบนี้จะทำให้เขารู้สึกกลัวแล้วก็เอ๊ะเจอกันครั้งหน้าไม่ดีกว่าเพราะบางทีคนเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกอะค่ะมันไม่ควรจะคุยอะไรที่มันจริงจังหรือว่าเป็นการละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวเขาจนเกินไปนะคะข้อที่สองเลยค่ะคือการถามคำถามที่เขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะถามทำไมคำถามนี้มันไม่เห็นมีประโยชน์เลยอะมันคือคำถามที่น่ารำคาญนะคะถ้าในตำราฝรั่งเขาบอกว่า not be a noisy นะคะคืออย่าถามคำถามที่มันชวนให้เขารู้สึกรำคาญอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นเออทำหน้านิ่งคิดอะไรอยู่อะอาหารร้านนี้อร่อยไหมอร่อยจริงไหมอร่อยจริงๆนะเออไม่โกหกนะครั้งหน้าจะได้มาอีกไม่ต้องเกรงใจนะหรือแม้กระทั่งแบบเออช่วงนี้กวางอ้วนไปไหม พอเขาบอกไม่อ้วน แต่กวางรู้สึกว่ากวางอ้วนไปอะแบบอ้วนไปไหมชอบผู้หญิงอ้วนหรือผู้หญิงผอมชอบดำหรือขาวชอบผมสั้นหรือผมยาวหรือแม้กระทั่งแบบเออมี happy ไหมคะสนุกไหมคะโอเคไหมคะโอเคเนาะ happy เนาะการถามแบบนี้บ่อยๆอ่ะโอ้โหเป็นเพื่อนกันยังรำคาญเลยเหมือนเวลากวางไปปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วจะมีเพื่อนคนหนึ่งจะถามอยู่ซ้ำๆเฮ้ยมึงโอเคไหมสนุกไหมเฮ้ยโอเคนะเฮ้ยโอเคนะคือเหมือนบางทีเขาอยากจะเช็คเรานั่นแหละแต่บางทีถ้าถามซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆมันกลายเป็นความน่ารำคาญนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนน่ารำคาญเด็ดขาดเลยนะคะข้อต่อมาเลยค่ะทวนคำตั้งต้นหรือคำทิ้งท้ายของเขาเหมือนพยายามจะจับผิดหรือหาเบาะแสอะไรบางอย่างอย่างเช่นเขาบอกว่าเออสมมติเขาเล่าเนาะเรื่องในอดีตเขาบอกว่าอืมก็คือ เลิกกับแฟนเก่าอะเพราะว่าจริงๆแล้วแบบไม่ได้พร้อมที่จะแต่งงานสมมติเขาพูดแบบนี้เขาบอกว่าฮะอะไรนะไม่พร้อมที่จะแต่งงานเหรอ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ายูไม่พร้อมที่จะแต่งงานแล้วทำไมยูถึงคบกับเขาอะแล้วทำไมยูถึงไม่บอกเขาตั้งแต่แรกว่ายูไม่พร้อมที่จะแต่งงานแล้วทำไมยูถึงคบผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ พ่อหรือแม่พยายามจะแบบคาดคั้นน่ะเหมือนหาคำตอบจากสิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังโดยเปิดใจแต่เราดันไปหา เหมือนแบบไปหาความผิดในนั้นอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรเวลาเขาเล่าเรื่องอะไรนะคะเรา just ฟังแค่ฟังแค่ฟังแล้วก็อ๋อค่ะยังไม่ต้องไปถามเขาว่าอ้าวแล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ย กับเรื่องซีเรียสนะคะกับเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาเปิดใจในพื้นที่ของเขาไม่ต้องไปถามนะคะเราแค่ฟังตั้งใจฟังอยู่กับคนตรงหน้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็มีเสน่ห์แล้วบางคำถามไม่ต้องถามนะคะข้อต่อมาเลยก็คือพยายาม act cool ค่ะพยายามแบบเท่ๆนิ่งๆดูเหมือนแบบว่าเป็นผู้หญิงที่นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว บอกเลยวิธีนี้ไม่ work ถ้าเราไปออกเดทกับใครเนี่ยนะคะหน้าที่ง่ายๆเลยค่ะยิ้ม spontaneous เป็นธรรมชาติมีความน่ารักมีความขี้เล่นมีความสดใสถ้าเกิดว่าคุณไปแนวแบบสวยเลิศเชิดหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็จะรู้สึกว่าอ่ะคนนี้ยากจังเลยอะในการคุยด้วยอะเขาจะรู้สึกเหมือนเราปิดประตูนะคะเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปเขาอาจจะคิดเยอะหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะไม่อยากมาเจอเราอีกเลยแต่บางทีเรา act cool เพราะเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราสนใจเขาเลยเลยพยายามเก็บความประหม่าพยายามไม่ทำอะไรเลยไม่โชว์อะไรเลยกวางบอกเลยว่าโชว์ความตื่นเต้นโชว์ความน่ารักออกไปอ่ะยังดีกว่านะคะพยายามจะ keep cool หรือพยายามแบบจะไม่แสดงอารมณ์ทางความรู้สึกเลยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคุยกับคู่สนทนาแล้วเขาไม่โชว์ความรู้สึกออกมาเลยอ่ะเราเหมือนเราคุยกับวัตถุอ่ะเราไม่ได้กำลังสนทนากับมนุษย์อ่ะมันไม่เกิดการ relate กันเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ประทับใจเราแล้วก็ไม่ไปต่อแน่นอนค่ะต่อมาข้อที่ห้านะคะเป็นข้อสำคัญมากๆถือว่าเป็น trick เลยนะคะถ้าเกิดว่าหลายคนบอกเออการไปออกเดทเราก็อยากได้ information จากเขาแล้วเราจะถามแบบไหนคะให้ดูเขาไม่ดูตกใจไม่ดูละลาบละล้วงไม่ดูเหมือนการสืบสวนแล้วก็ไม่เป็นคำถามที่น่ารำคาญมันจะต้องเป็นคำถามในเชิงตลกในเชิงสร้างสรรค์ในเชิงที่แบบเอ้ยปล่อยให้เขาแชร์ได้แบบสบายๆแต่เราไม่มี energy ของการอยากรู้อยากเห็นมากขนาดนั้นหรือมันคือศิลปะในการตั้งคำถามนั่นเองถ้าอยากรู้นะคะว่าศิลปะในการตั้งคำถามคืออะไรบ้างนะคะสามารถดูได้ในคอร์สเสกเสน่ห์กับ How to Chat ค่ะซึ่งทั้งสองคลาสนี้นะคะกวางจะสอนในการตั้งคำถามของผู้หญิงถามยังไงให้คุณได้ information ในเชิงลึกแต่ผู้ชายไม่รู้ตัวว่าเรากำลังสืบสวนเขาอยู่ถามยังไงให้เป็นธรรมชาติยัง make fun ยัง enjoy กับบทสนทนานั้นได้แต่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังโดนเราซักประวัติอยู่นะคะ